ยามขึ้นอย่าหลงยามลงอย่าท้ออย่ามีอีโก้มีเงินสักพักแล้วแบ่งเงินไปซื้อที่ดินบ้างนึกว่าตัวเองเก่ง ไม่ซื้อหรอกเราลงทุนทำธุรกิจเดือนละ 20-30% ส่วนที่ดินแค่ปีแค่ 10% ใครจะไปทำเอาเงินไปทำธุรกิจดีกว่าจะนอคิดว่าเราเก่งเราเจ๋งจนเราลืมไปว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเช่นปีนี้อาจสำเร็จมากปีหน้าอาจไม่ใช่ปีของเราก็ได้เพราะธุรกิจมันเปลี่ยนไปคำพูดเหล่านี้เต็มไปด้วยปัจจัยที่สำคัญในการจัดการชีวิตและธุรกิจของคุณไปพร้อมด้านลบคือการหลงทางในช่วงเวลาที่ดูเหมือนว่าทุกอย่างราบรื่นมากความมั่งคั่งที่มีได้ในขณะนั้น อาจทำให้เกิดความมั่นคงและความมั่นใจเกินไปเราอาจลืมถึงความผันผวนและความไม่แน่นอนในชีวิตและธุรกิจการพิจารณาในด้านบวกคือการเตือนตัวเองในการไม่หลงทางเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลงการลงทุนในที่ดินอาจจะมีความมั่นคงและเป็นที่นิยมในระยะยาวแต่การทำธุรกิจมีความเสี่ยงมากกว่าและต้องการความสามารถในการปรับตัวตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปความรู้สึก กว่าตัวเองเก่งและสามารถทำได้เป็นสิ่งที่ดีแต่ก็ควรจะระมัดระวังไม่ให้ความมั่นคงนั้นกลายเป็นความมั่นใจเกินไปการทำธุรกิจต้องมีการวางแผนอย่างรอบคอบและการปรับตัวตามเงื่อนไขในตลอดเวลาเพื่อที่จะไม่ถูกทำให้หลงทางเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของคุณถึงความเจ๋งจริงๆต้องมาพร้อมกับการเรียนรู้และการพัฒนาตัวเองต่อไปอย่าลืมว่าการปรับตัวตามสถานการณ์และการพัฒนาตนเองเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความสำเร็จในทางระยะยาว.